สวัสดีค่ะ วันนี้น้องช่องน้องต้นกล้าทอยจะมารีวิวไดโนเสาร์ซีรีส์สองนะคะไดโนเสาร์ซีรีส์สองไดโนเสาร์ยางนิ่มมีเสียงนะ มีหกแบบนะคะ มีหกแบบ มีเสียง มีเสียงทุกตัวงานเหมือนจริงมากๆ มีเสียงทุกตัวนะ มีหกตัวนะคะ ตัวที่หนึ่งเป็นสีแดง ตัวที่สองเป็นสีออกสีดำๆ ตัวที่สามแบบที่สามเป็นสีส้ม แบบที่สี่สีส้มแต่ว่าเป็นแบบนี้นะ แบบที่ห้าสีฟ้า แบบที่หกสี สีเหมือนไดโนเสาร์เหมือนไดโนเสาร์งานของแท้เลย งานขึ้นห้างปกตินะ
แพ้ตัวนะ แพ้ตัวนะ แม่แพ้ตัวนะ
งานขึ้นห้างปกติ สองร้อยเก้าสิบบาท
แม่แพ้ตัวนะ
แป๊บนึงครับ ไดโนเสาร์มีเสียงทุกตัว กดปุ่มกดจะอยู่ตรงนี้ อุ้ยงานจริงตัวใหญ่มากนะ งานจริงตัวใหญ่มาก มีหกแบบให้เลือกเลย วันนี้มารีวิวไดโนเสาร์ช่องน้องต้นกล้าทอย เพื่อนๆ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป จะหาของเล่นมารีวิวให้ ทุกตัวมีเสียงหมดทุกตัว มีปุ่มกดมีเสียงหมดทุกตัว งานจริงงานป้าย ป้ายขึ้นห้างเลยนะ ตัวใหญ่มาก สวยทุกตัวเลยนะ สวยทุกตัว สวยทุกลาย เหมือนไดโนเสาร์ของจริงเลย ตัวนิ่มๆ ยางนิ่มๆ มีเสียง ลายสวยๆ เหมือนไดโนเสาร์ของจริงเลย ตัวใหญ่ งานจริงตัวใหญ่ เดี๋ยวขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ